เอาละครับผมเกอร์เซ่แพนหนึ่ง
เอาผม นะครับ
โอเคครับ
วันนี้มาทำกะเพรา EP เท่าไหร่ไม่รู้
กะเพรา EP 5ไหร่ไม่รู้ไปดูกันเลยครับไป
กะเพราอิคิมิคือส่งท้ายปีเลย
แต่ลงปีหน้าแน่นอน
ปีหน้า
ลงปี67หรือไม่ก็2024แน่นอน
มาเริ่มทำกันเลย
ไป อันใหม่ใช่ไหม
เดี๋ยวจะเผยเข้ารายการครับนี่ น้ำพิเศษ นะครับผมวันนี้ผมมาพูดครั้งสุดท้ายนะครับ เคลียร์ลบก่อน นะครับน้ำนี่คือ
น้ำคนหล่อหรือว่าน้ำซูซ่า
คนหล่อ ใช่ครับมีสองมีหกรสเลย
นั่นเองนะครับผม มีอยู่ 6รสด้วยกันอันนี้คือรส2รสคือทางการ4รสคือยังไม่ขายที่ไทยจะขายที่ญี่ปุ่นแล้ว
ยังไม่ใช่ ใช่ แต่มีโค้ดลดว่าเกอร์เซ่แผ่นหนึ่งลด10 บาท แต่เกอร์เซ่ตัวหนึ่งลดไปอีก10 บาทเลย
ว่า
ใช่ไหม
รู้ว่าแบบไหนวะคือแบบถ้าเราใช้ 2โค้ดรวมกันเนี่ยคือตอนแรกจาก15
ดูข้างหลังนี้นะครับดูข้างหลัง
บาทเหลือ10 บาทแล้วเราใช้อีก โคเซอร์ตัวหนึ่งแล้วลดอีก5 บาทกลายเหลือ5 บาท
5 บาทใช่
ได้เหลือ5 บาทได้นะผม
5 บาทครับอันนี้เหลืออีก2 วันสุดท้ายครับตอนนี้มาใกล้กันหมดแล้ว
2วันสุดท้าย วันนี้วันที่ 30 ธันวานะอย่าลืมไปซื้อด้วยจบ
มาใกล้กันหมดแล้วขายได้เซเว่นเว่นที่โลกัส
อีเลเว่นบิ๊กซี ตัดโลตัสไม่ใช่โลกัส
ใช่แล้วก็
ห้างสรรพสินค้า
นำทั่วประเทศ 77 จังหวัดด้วย
แล้ว ห้างทั่วประเทศนะ ใช่
ใช่
พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ว31
น้ำนี้
ธันวาอย่าลืมซื้อด้วย
ใช่ ในน้ำนี้มาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผมโอเคเริ่มทำกะเพรากันดีกว่าปะ
Let's go ไอ้รถมาไม่เลย
ใส่หมูหมดนี่เลยไหม
แล้วแต่
แล้วแต่
ไม่ว่าเราใส่ครึ่งนี้เลย
ครึ่ง ไม่รู้อะแล้วแต่คนที่จะใส่
ก็เผื่อให้ผู้ใหญ่กินด้วยไง
ใช่พวกเราให้ผู้ใหญ่
มึงเนี่ยมึงอาจจะตัก
ถ้าเกิดให้ผู้ใหญ่กินด้วยพวกเราก็เอาประมาณ
มึงเนี่ยตักเยอะมากกว่าฮะ
พวกเราประมาณนี้ส่วนพวกเราอันนี้ไป
แต่น้ำมันติดแล้ว
มาเดี๋ยวผมเป็นคนผัดเอง
มามึงกล้าผัดก็ผัดไม่ไปละ
ช่วยใส่ก็ปรุงก่อนนะ
มึงใส่หมูเลย
ใส่ เดี๋ยวพอว่ามึงใส่ก็ปรุง
ไป ปรุง
คลิปมันจะได้ไว คลิปมันก็ได้สั้นลง
ใช่
เวลาคนนี้ตัดคลิปมาเหนื่อยมากเลยทำคลิปสั้นลงหน่อยกัน ผัดเสร็จยังครับ อยากหอยยัง
เอาต่อเลยครับ
หน่อเลยมากหมดเลย นะครับ
หมดแล้วครับ
โอ้โหหมดเลยเหรอ
ใช่ ตอนนี้ใจบุญใจบุญ
ขยี้เป็นไหมขยี้เป็นไหมไม่ขยี้ไหม เฮ้ยเอามา
โอ้ยกินมาแล้วโอ้โหท่านผู้ชม
มือผมหาย
อาเจ้า อาเจ้า
อยากน้ำ
อาเจ้า
อ้าว อ้าว
อายาเจเจ
อันนี้คือเชฟมืออาชีพ
เดี๋ยวกูขอคำตอบมึงได้ไหม
อ่ะมา
คำ
เฮ้ย
อาเจ ลาหมู
เฮ้ย เอาเลย
โอ้โห ไอ้เหี้ย เอ้ยขอเด้งสุด
เฮ้ย
นี่คือสาวไง
เฮ้ย ยี่สามเล่น
เออ
เอาเลย
อาเจ
ทุกคนครับมาติดไฟกันครับ
เจีย เราเจียพริกเองนะ
พริกไม่
ทุกคนครับเดี๋ยวมาดูกันครับ ขีดไฟ
พริกไอ้สี แดงหายไป
เฮ้ยเจียมันทำได้ว่ะขีดไฟอ่ะ
อะไรวะไฟ
เออเนี่ยสวยไหมฮะดูฝั่งนี้ ไปแล้วเจียมันไม่ผัดแล้วเจีย ผัดก่อนผัดก่อน มาเดี๋ยวพี่ผัดเองเนี่ยมาช้าช้าช้าเจียเจีย เจียเจียเดี๋ยวคลิปมันยาวเจีย เจียเจียไปนึงเดี๋ยวพี่ผัดเองใช่ไหม
อะไรครับ
มันก็หกหมดแล้วเนี่ยเจียผัดอะไรเนี่ย
เอาไม่หกสักแอ่เลย
โอ้โหดูดิมันก็หกแล้วเนี่ย
ตกแล้ว
ใช่ถ้าหกหมดไม่แตกไอ้เหี้ย
โอ้โห
โอ้โห โอ้ยโอ้ย
ช่วย
โอ้ยตะคิว
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยตะคิว
ตะคิว
โอ้ย มันได้กู โอ้ย
โอ้ยตะคิวเด็กไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
ลงท้าหรือว่าลงข้างนอก
ใส่เลยต่อเสร็จแล้วอ๋อยัง ไม่เสร็จ
เยอะ เอาเว้ยเปิดไฟแรงๆหน่อย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็น
เสร็จแล้วครับหมูไข่ แล้ว มา แล้วไปกันเลยนะปกกี้
เฮ้ย โอ้โหเอาเลยเอาเลย
โอ้ เออมันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้
มึงไม่ได้ลาดใส่นี่แต่มึงลาดโดนกูเมื่อกี้
ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยเหี้ยเล็กหมดเลย
หยิบด้วยหยิบด้วย
เอาไป
มึงไม่ได้โยนใส่น้ำมึงโยนใส่กูอะเมื่อกี้โดนกูเต็มๆเลยน้ำมาโดน
รอเลยเหมือนข้าวสารเศษไหมจะ
โอ้โห
นี่ทิ้งเลยมันดำหมดแล้ว ไม่มีกินหรอก
อ่ะเชียร์จะผัดต่อไหม
ไปกินน้ำโดนมือเต็มๆเลยวะ
โดนหน้าโดนรอบข้ามกูเมื่อกี้ ไม่ได้เต็มๆนะ
วันนี้ไม่ได้
มาเชียร์ผัดต่อ
วันนี้ไม่ได้หน้าปก
มาซีอิ๊วดำ
เทไปเลย
ไม่ไม่เอาเลย
มันไม่ต้อง
เราไปมีไม่น้อย รัก
น้ำตาลใส่ยังเพื่อน
ใส่แล้วใส่แล้ว ผัดไปเรื่อยๆผัดก็ผัดเดี๋ยวพี่จะหยุดใช่ไหม เดี๋ยวพี่บอกสูตรได้หยุดนะ
แม่บอกว่ามันมี
มาด้วย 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 เก่ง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  มีสายอีกต่างหากจะให้ไหมนะ ไปใส่เยอะนะแม่ อันนี้เหมือนจะพอแล้วนะ
เฮ้ยเชียร์เดี๋ยวพี่ผัดเองมา
โอ้ย ไม่ได้เว้ย
มึงมาอย่างนี้เหรอ พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวพี่ขอผัดคนสุดท้ายเองมา
ไม่ผัดอย่างนั้นนะ
กูว่ามันเค็มไป
ลองชิมดิ ชิมดิชิมดิ
เมื่อกี้กูใส่รสดีไปสามรสเลยอ่ะไม่เมื่อกี้กูใส่รสดีมาสามช้อนเลยอ่ะใช่
ก็เข้มข้นแล้วนะ ใส่น้ำหวาน
มึงจำได้เหรอกูใส่รสดีสามช้อนอ่ะ
ก็ดีสิเยี่ยมชอบ โอ้ยเหี้ยร้อนชิบหาย
มามามา
พอเชียร์
ไอ้นั่นมันดูไงยาหมายไป
เพราะมีเป็นผู้ใหญ่อะตักให้พอดีเหี้ยตักให้พอดีไม่ได้ตักเยอะ
ตัดเลย
โอ้ย
เหี้ย
เอาของจริงมา
ตาเซย ตาเซย
เสร็จแล้ว เป็นลักต่ำไหมวันนี้
มาโหมึงหกจะเรียกเขามามาเจอเยอะ
โอ้ยข้าวตกเลยอ่ะ โอ้ยเกียร์ทำไมเนี่ย โอ้ย
เฮ้ยออกมาเฮ้ยเสียงอะไร
เยอะดิ
เอาไป
นี่เฉย
ได้ของแถมครับยั่วๆเลยครับ นี่นะครับทุกคนยั่วๆเลย อังจอครับผม
พอไหมของมึงอ่ะ
เราเหลือให้ผู้ใหญ่ยังไงวะ
เหลือไหมหรือว่ากินหมดเลย
พอแค่นี้พอ
เฮ้ยเดี๋ยวของพี่พี่เหรอ
เอามา
ของพี่พี่เหรอ
เอามา
ของน้องอะไรเมื่อกี้ไอ้เนี่ยของสุกของพี่นะ
เอาลืม สวัสดี
โอ้โหของพี่นะจำไม่ได้เหรอพี่จำได้ไอ้เนี่ยกรอบๆของพี่
จานเล็กไปไหนวะ
ช้อนนี่เล็ก
อ๋อเจ๊เอาจานเล็กกู
ไปให้เขาแค่นิดเดียวอ่ะ ไปให้เขาแค่นิดเดียว
เอาละครับผมอย่าลืมกดไลค์
เนี่ยครับ
แล้วก็ นี่ได้ใช่ไหม ได้โอเคเอาตะกี้ได้ไหม
ไม่มาครับ
ไปจบคลิปไป
We'll be back one day. We'll be back one day. We'll be back one day.